สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับช่องเลขลาวดิดๆนะคะพี่พี่น้องจ๋าหรือว่าช่องพนิดาพารวยเนาะแอดก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องเนาะเป็นเลขลาวนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 9 นะคะ เราจะมาดูผลของวันที่ 7 กันก่อนเนาะวันที่ 7 แอดให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 8 ฟันที่ 3 เนาะแต่ 3 ไม่มาพลาดไปนะคะ มาเป็น 8 แทนนะคะพี่ๆจ๋า8มาเป็นแถวเลยเนาะ ในตารางของแอดนะคะเด่นที่ 8 มา มีแต่ 8 1 7 แอดก็มา 8 ตัวเดียว ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 8 1 8 8 8 7 นะคะ เด่นที่ 8 มา 88 มาเข้านะคะเข้าล่างของ 4 ตัวนะคะกันเบิ้ลเนาะ ก็ตามต่อกันนะคะของวันที่ 9 นะคะพี่ๆจ๋า8 มาสุดซอยเลยนะคะถ้าใครนำ8ไปวิ่งไปรูดนี้มาทั้งล่างของ 6 ตัวของ 5 ตัว 4 ตัว 3 ตัวบนนะคะมาทุกประตูเลยนะคะพี่ๆจ๋ารูดที่ 8 เนาะ เราไปตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ แอดลง2สูตรนะคะก็คือชุดตารางเด่นนี้นะคะ แล้วก็แอดลงโค้งสุดท้ายให้นะคะเน้นให้3คู่เนาะโค้งสุดท้ายนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะพี่ๆจ๋า ก่อนอื่นนะคะเรามาดูตารางตัวเด่นกัน ว่าในรอบนี้มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะก็จะมี5 0 6 6 หรือ 9 นะคะ1 3 แล้วก็ 7 นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูด วิ่งรูดที่6กับ5วิ่งรูดที่6กับ5นะคะ ฟันที่5นะคะฟันที่5เนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบ5ก็นำ6ไปเป็นแนวทางนะคะเด่นของแอดก็จะมี5 0 แล้วก็6เนาะอันนี้คือเด่นสุดในตารางนะคะก็คือ3ตัวนี้ แต่แอดก็ต้องคัดเนาะพี่ๆจ๋า5มีตัวไหนกันบ้างนะคะ5ก็จะมี51 57 59 นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้พี่ๆก็จับในตารางนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะ สำหรับเด่นที่6 6ก็จะมี60 61 65นะคะเอาแอดกลับหัวให้แล้วนะคะพี่ๆจ๋าส่วนแนวทางในชุดกันนะคะก็จะมี73 70แล้วก็00นะคะ อย่าลืมเบิ้ลนะแอดใส่ข้างบนให้ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นเดี๋ยวค่อยดู3ตัวนะคะพี่ๆจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะสำหรับเด่นในหลัก5นะคะ เด่นในหลัก5แอดเน้นไปที่51กับ59คงไม่ต้องกลับหัวให้แล้วเนาะแอดก็กลับไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะคะอันนี้ตัวที่แอดชอบสุดเนาะก็คือ65นะคะ61กลับหัวเป็น91ด้วยเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางในชุดการแอดเน้นไปที่73นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุด3ตัวกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ชุด3ตัวนะคะก็จะมี5 6 1กลับเอาเด้อพี่น้อง6 5 9 0 7 3นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดยกให้ดูเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้าชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ